สวัสดีค่ะสาวๆ ขึ้นชื่อว่าหนุ่มหล่อทรงเสน่ห์ ไม่ว่าสาวๆที่ไหนก็อยากจะเข้าใกล้ เพราะนอกจากจะทำให้กระชุ่มกระชวยหัวใจแล้ว พวกเขายังเป็นแรงบันดาลใจ และไอดอลของหนุ่มทั่วโลกได้ด้วย ทั้งหล่อ ทั้งครบเครื่องแบบนี้ อยากรู้ซะแล้วสิว่าเป็นใครบ้าง เตรียมยาดมให้พร้อม เพราะพวกเขาเหล่านี้อาจจะทำให้สาวๆอย่างเราแพ้ใจจนเป็นลมก็ได้ค่ะ คริส อีแวนส์ กัปตันอเมริกาสามีในฝันของสาวๆทั่วโลกอย่างคริส อีแวนนั้น แม้อายุอานามจะปาเข้าไป 39 ปีแล้ว แต่ดูเหมือนความหล่อล่ำจะเพิ่มขึ้นทุกวันทุกวัน ซึ่งกว่าจะมาเป็นสามีระดับโลกอย่างทุกวันนี้ เจ้าตัวเคยให้สัมภาษณ์ว่า เคยปฏิเสธการรับบทบาทกัปตันอเมริกาหลายครั้งต่อหลายครั้ง เพราะไม่แน่ใจว่าจะทำได้ดี แต่ในที่สุดก็ต้องขอบคุณเควินไฟกี ประธานบริษัท Marvel Studios ที่ขยันติดต่อมาจนเขาใจอ่อน ยอมโชว์หน้าตาและหุ่นล่ำๆในภาพยนตร์อย่างที่เราเห็นกัน แม้สาวๆจะโหวตให้กับความเซ็กซี่ขยี้ใจไว้เต็มที่ แต่เจ้าตัวไม่คิดแบบนั้น และเคยบอกด้วยว่าให้มาดูสภาพตอนตื่นนอนใหม่ๆสิ ยับเยินสุดๆ เอ้า เปิดตัวมาขนาดนี้ ชักอยากเห็นซะแล้วนะสิ คิมแทยอง งานนี้เหล่าอาร์มี่ต้องกรี๊ด เพราะหนุ่มแทยองของพวกเราติดอันดับผู้ชายที่หล่อที่สุดในโลกกันด้วยจ้า นอกจากจะควบตำแหน่ง lead dancer sub vocalist และ visual ของวงแล้ว แทแทยังมีผลงานเดี่ยวเป็นของตัวเองด้วย อย่างเช่นเพลง Winter Bear ซึ่งเป็นเพลงที่เขาแต่งและร้องเป็นภาษาอังกฤษทั้งเพลง แถมกำกับเองด้วย ยิ่งไปกว่านั้น เขายังเล่นเครื่องดนตรีได้อีก และรักการถ่ายภาพด้วย โอ้ยตาย หล่อไม่พอ ความสามารถยังรอบด้าน มาขนาดนี้แล้ว คอนคราวหน้าเทหมดหน้าตักกันไปเลยจ้า โทนี่มาฟัต มาถึงคิวหนุ่มหล่อคิ้วเข้มตาสวยอย่างโทนี่มาฟัตกันบ้างดีกว่า เราต้องบอกเลยว่าไม่ได้มีดีแค่หน้าตานะจ๊ะ เพราะเขาเป็นทั้งศิลปิน นายแบบ และช่างภาพ ซึ่งผลงานแต่ละชิ้นที่ทำนั้นแจ่มว้าวกร้าวใจเอามากๆ เจ้าตัวเคยบอกว่าเขามีพรสวรรค์ด้านนี้ตั้งแต่อายุ 4 ขวบ และทำมันมาเรื่อยๆจนถึงทุกวันนี้ โดยมักโพสต์ลงอินสตาแกรมซะส่วนใหญ่ จนกระทั่งไปโดนใจเหล่าบรรดาพ่อยกแม่ยกทั้งหลาย ส่งผลให้มีผู้ติดตามมากกว่า 3.4 ล้านคน รวมไปถึงช่อง YouTube ที่มียอดผู้ติดตามอีกนับแสนคน นอกจากนี้แม้จะอายุเพียง 26 ปี แต่มีมูลค่าทรัพย์สินมากถึง 125 ล้านบาทเลยล่ะ ว่าจะถ่ายภาพและวาดรูปเก่งแบบนี้ ไม่รู้มีนางแบบส่วนตัวบ้างหรือยังนะ ดร.มิคาอิล วาชาฟสกี้ เชื่อว่าสาวๆคงเตรียมป่วยการเมืองกันแน่ เพราะวันนี้เราจะพาไปรู้จักกับคุณหมอสุดเซ็กซี่และหล่อมากอย่างมิคาอิล วาชาฟสกี้ หรือคุณหมอไม้สุดหล่อ สามีระดับโลกของสาวๆ เป็นที่รู้จักดีในโลกโซเชียล ทั้งช่อง YouTube ของเขาเอง รวมไปถึงอินสตาแกรมส่วนตัวที่มีผู้ติดตามกว่า 3.8 ล้านคน ซึ่งสิ่งที่โพสต์มักจะเป็นเรื่องราวชีวิตในอาชีพแพทย์ รวมไปถึงให้ความรู้เกี่ยวกับกล้ามเนื้อและกระดูก เป็นแรงบันดาลใจให้คนปรับเปลี่ยนไลฟ์สไตล์มารักษาสุขภาพ นอกจากนี้เขายังเป็นคนรักสัตว์มาก ไม่ว่าจะเป็นน้องหมา ลิง หรือแม้กระทั่งน้องงูเองคุณหมอไม้ก็รัก หล่อไม่พอ ยังใจดีอีก ว่าแล้วก็รู้สึกปวดหลังจังเลย สงสัยต้องขอตัวไปหาหมอไม้ซะแล้วค่ะ เดวิด เบคแฮม อดีตนักฟุตบอลชื่อดังระดับโลกหรือคุณพ่อลูกสี่ในปัจจุบัน แม้ตอนนี้เขาจะมีอายุ 45 ปีแล้ว แต่ด้วยความหล่อเฟี้ยวเซียวได้โลกนั้นยังคงเสมอต้นเสมอปลาย ถึงขนาดติดอันดับ1ใน 10 ของชายที่มีรูปหน้าได้สัดส่วน สมมาตรตรงกับทฤษฎีสัดส่วนทองคำ ซึ่งหน้าหล่อๆของเขานั้นได้คะแนนถึง 88.96% นอกจากนี้ทางนิตยสาร People ยังยกให้ป๋าเขาเป็นผู้ชายที่เซ็กซี่ที่สุดในโลกที่ยังมีชีวิตอยู่ โดยตลอดอาชีพนักฟุตบอลของเขา เขาได้ลงเตะมาแล้ว 523 ครั้ง ก่อนจะเกษียณตัวเองในปี 2013 หลังจากแขวนสตั๊ดได้ 2 ปี ทางนิตยสาร Forbes ก็ได้จัดอันดับให้เขาเป็นนักกีฬาเกษียณที่มีรายได้มากที่สุดในโลก เป็นอันดับ 2 รองจากไมเคิล จอร์แดนกันเลยล่ะค่ะ หล่อและรวยมากขนาดนี้ สาวๆที่ไหนจะไม่รักป๋ากันล่ะจริงไหม โรเบิร์ต แพตตินสัน แวมไพร์สุดหล่อจากเรื่องแวมไพร์ทไวไลท์คนนี้ เชื่อว่าสาวๆคงนึกอยากเป็นเบลล่ากันบ้างแน่ๆ แต่นอกจากจะหล่อในจอแล้ว นอกจอก็แซ่บไม่แพ้กันนะ พอได้รับการจัดอันดับให้เป็นหนุ่มหล่อที่สุดในโลกตามทฤษฎีสัดส่วนทองคำ โดยมีใบหน้าที่ได้สัดส่วนมากถึง 92.15% โอ้โห เลิศมากจ้ะแม่ ดูเหมือนความดูดีภายนอกจะยังไม่พอ เนื่องจากในปี 2019 เขากับเฮเลนเมียเลน และสมาคมผู้สื่อข่าวต่างประเทศประจำฮอลลีวูด ได้ร่วมกันบริจาคเงินมากถึง 15 ล้านบาทให้กับองค์กรนานาชาติ เพื่อช่วยเหลือผู้ลี้ภัย แถมยังได้รับเลือกให้เป็นทูตของ Go Campaign ซึ่งเป็นโครงการช่วยเหลือเด็กยากไร้ ว่าแต่เป็นแวมไพร์นี่แปลว่าความหล่อของเขาจะเป็นอมตะด้วยหรือเปล่านะ คริสเตียโน่ โรนัลโด้ นักฟุตบอลสุดหล่อวัย 35 ปี แม้จะเป็นคุณพ่อลูกสี่ก็ยังฮอตเวอร์เสมอต้นเสมอปลาย และถูกจัดอันดับให้เป็นนักกีฬาที่ทั้งหล่อและรวยมาก ฮอตขนาดมียอดผู้ติดตามในอินสตาแกรมสูงปรี๊ดกว่า 200 ล้านคน แต่ด้วยความหล่อล่ำกำยำฉบับนักกีฬาเห็นจะไม่พอ เพราะฝีเท้าเองก็แรงจัดชัดจริง ถึงขนาดได้รับรางวัลนักฟุตบอลยอดเยี่ยมของโลกแห่งปี หรือ FIFA World Player of the Year ถึง 5 ครั้ง แถมยังใจดี นำรายได้จากการประมูลรองเท้าทองคำที่ได้รับมาในปี 2011 มูลค่ากว่า 55 ล้านบาท เพื่อเป็นทุนการศึกษาให้กับนักเรียนในโรงเรียนแถบฉนวนกาซา รวมไปถึงรายได้ส่วนหนึ่งจากแอปพลิเคชัน CR7 ก็นำไปช่วยเหลือเด็กๆอีกด้วย หล่อใจดี สปอร์ตขนาดนี้ สมแล้วล่ะที่เป็นหนึ่งในสามีในฝันของใครหลายคน โอมาบอคันอัลกาลา ภาพหนุ่มอาหรับตาสวยคิ้วเข้ม สไตล์โหดๆเหมือนหน้าปกนิยายขายดี จะไม่ใช่แค่ฝันอีกต่อไป เมื่อเราได้รู้จักกับโอมาบอคันอากาลานายแบบสุดหล่อสัญชาติอิรักจากดูไบ ที่ดูเหมือนจะหล่อเกินไป จนถูกเนรเทศจากซาอุดิอาระเบียได้ตัวเธอ เฮ้ย แบบนี้ก็ได้ด้วยเหรอ แต่มองดูดีๆ เหตุผลก็ฟังขึ้นเหมือนกัน แค่ถ่ายภาพนิ่งๆก็หล่อบาดใจสะกดทุกสายตาได้แล้ว ถึงขนาดใน Facebook ส่วนตัวมีผู้ติดตามอย่างล้นหลามภายใน 48 ชั่วโมงมากถึง 800,000 คน แน่นอนว่าด้วยความฮอตระเบิดระเบ้อ สาวๆที่ไหนก็ใฝ่ฝันกันใช่ไหมคะ แต่เสียใจด้วยจ้า เพราะปัจจุบันหนุ่มบอลคันมีทั้งภรรยาและ baby น้อยสุดน่ารักแล้ว ส่วนสาวๆสายมโนอย่างเราก็อดไปตามระเบียบค่ะ ปิเอโตโบเซลลี่ สาวๆ คนไหนกำลังอยู่ในวัยเรียน ถ้าได้อาจารย์สอนคณิตศาสตร์สุดหล่ออย่างปีเอโตโบซิลลี่ รับรอง top รวดทุกเทอมแน่นอน นอกจากมาดแมน and handsome มันสมองของเขาก็เป็นเลิศ โดยทำงานเป็นผู้ช่วยและอาจารย์ประจำวิชาคณิตศาสตร์ มหาวิทยาลัย UCL และมี job เสริมเป็นนายแบบด้วย ส่วนที่เขาเป็นที่รู้จักของสาวๆนั้น ก็มาจากลูกศิษย์คนหนึ่งเคยโพสต์รูปเขาลงโซเชียล โดยไม่รู้ว่าเขาเป็นนายแบบมาก่อน เท่านั้นแหละ แป๊บเดียวก็มีคนเข้ามากดไลค์รูปถึง 2,000 คน เลยดังระเบิดระเบ้อกันไปเลย นอกเหนือจากงานสอนและนายแบบแล้ว เขายังเป็นผู้เข้าแข่งขันด้านฟิตเนส WBFF European Fitness Model ในปี 2014 อีกต่างหาก หล่อล่ำและฉลาดเป็นกรด สาวหลายคนคงฝันอยากให้เป็นพ่อของลูกแน่เลย ฉลาดปิเก้ นักฟุตบอลสัญชาติสเปนแห่งบาร์เซโลนา ที่มาพร้อมกับดวงตาสีฟ้าสดใส มีเสน่ห์บวกรอยยิ้มที่เป็นมิตร และหุ่นสุด firm สาวๆจะไม่หลงกันได้ยังไง นอกจากฝีเท้าจะจัดจ้านในย่านสนาม ยังมีรายได้สูงสุดเป็นอันดับที่ 19 ของโลก จากการจัดอันดับโดยนิตยสาร Forbes ในปี 2017 ด้วย เรียกได้ว่าหล่อและรวยที่แท้ true ค่ะคุณขา แต่ก่อนจะฝันไปไกลกว่านี้ ขอบอกว่าหนุ่มปิเก้นั้นมีเจ้าของหัวใจแล้วค่ะ นั่นคือคุณแม่ชาคิล่า นักร้องสาวสวยสไตล์ละติน พร้อมกับพยานรักอีก2คนค่ะ แหม ถึงจะมีคนข้างกายแล้ว ยังไงสาวๆก็ยังรักและชอบเขาอยู่ดี เคลลี่ อูเบรจูเนียร์ ใครว่านักฟุตบอลเท่านั้นที่จะฮอตประหลอดแตก วงการบาสเกตบอลก็กร้าวใจไม่หยอกเหมือนกันนะคะ อย่างเช่นหนุ่มเคลลี่ อูเบรจูเนียร์ไงล่ะ ที่ต้องบอกเลยว่าเท่ระเบิดเถิดเทิงสุดๆ เพราะฮอตติดอันดับหนึ่งของวงการเลยล่ะ เส้นทางอาชีพของเขานั้นเริ่มจากระดับมหาวิทยาลัย ก่อนจะไปเตะตาทีมแอตแลนตาฮอคส์จังๆจนได้เข้าวงการ NBA โดยจุดเด่นที่ทำให้สาวแท้สาวเทียมหลงกันกู่ไม่กลับ เห็นจะเป็นดวงตาสีน้ำตาลอ่อน พร้อมกับส่วนสูง 201 เซนติเมตร และลุคแนว bad boy ที่มองมุมไหนก็ปังปุริเย่สุด แม้เขาจะยังเป็น baby ในวงการด้วยอายุอันน้อยนิด แต่เรื่องความหล่อบอกเลยว่าชนะเลิศ 10 10 10 ไปเลยจ้า ถ้าคุณชอบวิดีโอของเราสามารถแสดงความคิดเห็น กดไลค์และกดติดตาม แล้วห้ามพลาดวิดีโอใหม่ของเราได้ในวิดีโอหน้านะคะ